สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มโพสต์ช่วยผมทีใครอ่านถูกบ้างเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มีคนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากหลังได้มีหนุ่มรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความที่ต้องบอกเลยว่าใครอ่านถูกถือว่าเก่งมากๆเลยทีเดียว โดยเพจ Facebook ดังกล่าวได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าต้องอ่านยังไงถึงจะเข้าใจวะเนี่ย ซึ่งหลังจากที่เขาโพสต์ภาพดังกล่าวออกไปก็มีผู้คนมากมายเข้ามาคอมเมนต์เช่นตกคำว่าช่วยไปคำหนึ่งคุณช่วยประเทศได้เพียงใช้ยาพอเหมาะพอดีซึ่งหลายคนที่เข้ามาคอมเมนต์ก็ตอบเหมือนกันและถือว่าถูกด้วยนะคะก็คือคำว่าคุณได้ประเทศได้เพียงใช้ยาพอเหมาะและพอดีขอขอบคุณข้อมูลจากสยาม news ขอบคุณค่ะ